ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกับครูพี่นายช่างนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับ เราเรียนกันถึงเรื่องส่วนประกอบของคลื่นนะ ครูพี่นายช่างก็ได้อธิบายไปแล้วเนอะว่าคลื่นเนี่ยมีลักษณะคล้ายๆ sine wave นะครับ แล้วก็ที่การกระจัดสูงสุด การกระจัดต่ำสุดเนี่ยเราสามารถหาค่า amplitude ได้ โดยวัดจากจุดที่การกระจัดเป็นศูนย์นะ จากนั้นเนี่ยเราสามารถหาความยาวคลื่นหนึ่งลูกได้นะครับ โดยที่วัดจากสันคลื่นถึงสันคลื่น หรือว่าท้องคลื่นถึงท้องคลื่นก็ได้นะ โดยเวลาที่คลื่นหนึ่งลูกใช้ในการเคลื่อนที่ เราเรียกว่าหนึ่งคาบนะครับ แล้วคาบเนี่ยเราก็สามารถแบ่งออกได้เป็นสี่ส่วนใหญ่ๆเนอะส่วนที่หนึ่งนะครับก็คือคาบส่วนสี่นะ ก็จะเป็นมุมที่ เก้าสิบ องศาเนาะ ก็จะเป็นมุมการสั่นของคลื่นที่ เก้าสิบ องศา หรือพายส่วนสอง ที่คาบส่วนสอง เป็นมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือว่าพาย สามส่วนสี่คาบเป็นมุม สองร้อยเจ็ดสิบ หรือว่า สามพายส่วนสอง และ หนึ่งคาบเท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศา หรือว่า สองพาย แล้วเราก็ได้สมการนะครับในการหาความต่างเฟสระหว่างจุดสองจุดนะ ซึ่งก็เท่ากับ delta phi เท่ากับ delta x คูณ สอง พายส่วนด้วย lambda หรือ delta x คูณด้วย สามร้อยหกสิบ องศาหารด้วย lambda แล้วก็สมการหาอัตราเร็วคลื่นนะครับ v เท่ากับ lambda ส่วนคาบ หรือว่า v เท่ากับ f lambda นั่นเองนะ มาวันนี้นะครับเราก็จะเข้าโจทย์เรื่องการหาความต่างเฟสและความเร็วคลื่นนะ ข้อเดียวรู้เรื่องเหมือนเดิมนะครับเรียนกับครูพี่นายช่างนี่ไม่ต้องเยอะนะครับ ขอให้เน้นๆแน่นๆ แล้วก็เข้าใจทำโจทย์ได้จริงนะ มาครับ เขียนสมการที่เราจะใช้กันก่อนนะ delta phi เท่ากับ delta x สองพายส่วนด้วย lambda หรือจะเป็นมุม สามร้อยหกสิบ องศาก็ได้นะครับ แล้วก็สมการความเร็ว v เท่ากับ f lambda lambda ส่วนคาบนะครับ ใส่กรอบใส่ดอกจันให้เลยนะครับ <laughs> ต้องจำได้นะ จำไม่ได้ยากแล้วก็สูตรง่ายๆนะครับ แทนค่าออกเลยเนาะ แล้วก็มาดูโจทย์ข้อเดียวรู้เรื่องของเรากันนะครับ คลื่นต่อเนื่องมีความยาวคลื่น หนึ่งจุดห้า เมตร มีความถี่ สองร้อย เฮิรตซ์ อยากทราบว่าข้อ A คลื่นมีอัตราเร็วเท่าไหร่ โจทย์อยากทราบอัตราเร็วนะครับ และโจทย์ก็ให้ความยาวคลื่น ให้ความถี่มาด้วย ต้องใช้สมการไหนครับ โหง่ายมากๆ ต้องใช้สมการนี้ครับ E เท่ากับ F lambda นั่นเอง แทนค่าเลย F เท่ากับเท่าไหร่ F เท่ากับ สองร้อย lambda เท่ากับ หนึ่งจุดห้า นะ คูณกันได้เท่าไหร่ครับ สามร้อย หน่วยเป็นเมตร per sec นะครับ ผ่านไปแล้วนะ ข้อ A ง่ายๆนะครับ ต่อไปข้อ B คลื่นมีคาบเท่าไหร่ สมการไหนเอ่ย จริงๆแล้วข้อนี้ค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่าเรามีความถี่อยู่แล้วเนอะ แล้วเราก็รู้ว่าคาบกับความถี่เนี่ยมันเป็นส่วนกลับกัน เพราะฉะนั้นสมการนี้ครับ คาบเท่ากับ หนึ่ง ส่วน f นะ แทนค่า หนึ่ง ส่วน f เท่ากับเท่าไหร่ สองร้อย นะครับ ก็จะเท่ากับ อ่ะ ให้น้องๆคิดเลขแป๊บหนึ่งนะ <laughs> เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า วินาทีนะครับ ผ่านไปแล้วสองข้อเนอะ ง่ายๆเลย ต่อไปข้อสามครับ คลื่นใช้เวลาเท่าไหร่ในการเดินทางเป็นระยะ เก้าสิบ เมตร ข้อนี้ก็ใช้สมการการเคลื่อนที่ง่ายๆเลยนะครับ v เท่ากับ s ส่วน t นั่นเอง สมการที่เราคุ้นเคยกันนะ เราอยากรู้เวลาครับ ก็ t เท่ากับ s ส่วน v นะ แทนค่านะครับ ระยะทาง เก้าสิบ เมตรนะ ส่วนด้วยอัตราเร็วเท่ากับ สามร้อย นะ ที่เราหามาได้จากข้อ A นะครับ ถึงตอนนี้ก็อย่าคิดเลขผิดนะครับ อุตส่าห์ทำมาด้วยความเข้าใจนะ อย่าคิดเลขผิดนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ตัดไป เท่ากับ ศูนย์จุดสาม วินาทีนะครับ ทีนี้ครูพี่นายช่างมีคำถามเพิ่มเติมครับ ในการเดินทางของคลื่นได้ระยะ เก้าสิบ เมตรเนี่ย คลื่นจะเดินทางได้ทั้งหมดกี่ลูก อ่า รู้วิธีคิดกันไหมครับ มีวิธีคิดและคำนวณได้แบบนี้ครับ เรารู้อยู่แล้วเนอะว่าเวลาที่คลื่นใช้เดินทางไประยะ เก้าสิบ เมตรเนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดสาม เนาะ ทีนี้เนี่ยคลื่นหนึ่งลูกครับ ใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่ อ่า ก็คือ หนึ่งคาบนั่นเองนะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ อันเนี้ยคิดออกมาออกเลยนะ คิดออกมาได้เท่าไหร่ครับ คำตอบคือ หกสิบ ลูกนะ อืม เท่ากับ หกสิบ ลูกนะ ต่อไปข้อ D ครับ จุดสองจุดจะมีเฟสต่างกันเท่าไหร่ ถ้าจุดสองจุดอยู่ห่างกันเป็นระยะ ศูนย์จุดสี่ห้า เมตร อืม สมการความต่างเฟสมาแล้วนะครับ เราก็เขียนสมการเลย เดลต้า phi เท่ากับ เดลต้า x ด้วยสองพาย แทนค่าได้เลยนะครับ เท่ากับ เดลต้า x คือ ศูนย์จุดสี่ห้า นะ สองพาย ส่วนด้วย แลมด้าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งจุดห้า นะ คำตอบคือ ศูนย์จุดหก พายนะ อันนี้ตอบในมุมเรเดียนนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นในมุมองศาล่ะ ก็แค่แทน สอง พายด้วย สามร้อยหกสิบ องศานะครับ นี่นะ ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับ สามร้อยหกสิบ องศาส่วนด้วย หนึ่งจุดห้า นะ ตรงนี้ตัดกันปึ๊บปึ๊บ ศูนย์จุดสาม นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ อืม เลขลงตัวนะ หนึ่งร้อยแปด องศานะครับ ต่อไปข้อ E จุดสองจุดจะอยู่ห่างกันเท่าไหร่ ถ้าจุดสองจุดมีเฟสต่างกัน เก้าสิบ องศา ก็ใช้สมการเดิมครับ โจทย์ฟิสิกส์ข้อสอบ จริงๆก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็แค่จำสูตรให้ได้ เข้าใจสูตร อ่านโจทย์เข้าใจ สมการกลับไปกลับมา แค่นั้นเองครับ ถ้าน้องๆทำบ่อยๆนะ ฝึกจนแม่นนะ ทำได้ทุกข้อครับ เชื่อครูพี่นายช่างนะ มา E ข้อนี้ต้องการหา delta x นะ delta phi delta x สามร้อยหกสิบ องศาส่วนด้วย lambda นะครับ อยากรู้ delta x นะ ย้ายข้าง delta phi คูณ lambda หารด้วย สามร้อยหกสิบ องศานะครับ แทนค่าเลย delta phi เท่ากับเท่าไหร่ครับ เก้าสิบ องศานะ lambda หนึ่งจุดห้า สามร้อยหกสิบ องศา คิดเลขครับ คำตอบคือ ให้เวลาคิด <laughs> คำตอบก็จะได้ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า หน่วยเป็นเมตรนะครับ คำตอบลงตัวนะ เห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วโจทย์ฟิสิกส์เนี่ยไม่ได้ยากเลย ถ้าน้องๆเรียนด้วยความเข้าใจนะครับ พอเรียนด้วยความเข้าใจเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องมานั่งทำโจทย์บ่อยๆด้วยนะ เพราะถ้าเราไม่ทำโจทย์เนี่ย ความเข้าใจของเราเนี่ยเวลาทำข้อสอบเนี่ยแทบจะทำไม่ได้นะ เหมือนกับคนที่เรียนไม่เข้าใจเลยนะ เพราะว่าโจทย์ฟิสิกส์เนี่ยมันก็จะมีการพลิกแพลงไปมานะ ถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ยรับรองโอ้โดนโจทย์หลอกสับขาหลอกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรียนกับครูพี่นายช่างด้วยความเข้าใจแล้วเนี่ยก็ต้องหมั่นกลับไปฝึกฝนฝึกทำข้อสอบเยอะๆด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามเรียนกับครูพี่นายช่างในคลิปถัดไปนะครับ เป็นเรื่องการสะท้อนและการหักเหของคลื่นนะ น่าสนใจมากๆเลย อย่าลืมติดตามเรียนกันนะครับ น้องๆสามารถติดตามเรียนกับครูพี่นายช่างได้นะ ทั้ง Facebook YouTube Twitter Instagram Line นะครับโดยพิมพ์ภาษาไทยก็นายช่างฟิสิกส์นะ ส่วนภาษาอังกฤษก็นายช่างฟิสิกส์เหมือนกัน แต่เป็นภาษาอังกฤษก็คือเลขเก้า แล้วก็ช่าง C H A N G Physics P H Y S I C S นะครับ ก็ติดตามเรียนกันได้ทุกช่องทางฟรีเลยนะครับ สำหรับวันนี้ครูพี่นายช่างลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ